วันนี้ก็กับข้าวรสจัดอีกแล้ว แกง พริกแกง แผ่นมะกรูดปลูกเอง มะเขือช่วงนี้มันไม่ออกก็เลยซื้อเขาอย่างนิดหน่อย มาแกง พอดีพรุ่งนี้วันหยุดก็ทำอะไรกิน ถูกๆปากหน่อย มาทำกินกันครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นลูกชิ้นปลาอินทรี แถวบ้านก็ทำเองมันจะไม่สวยนะ ไม่เหมือนทำโรงงานนี่ก็ทำกับมือ ก็มาแกงกัน แกงให้เด็กๆกิน วันหยุด ขนมจีนหน่อยครึ่งโลพอ เพราะช่วงนี้อยู่กันสามสี่คนไม่ครบทีม มาทำกัน ก็จะเคี่ยวกะทิเหมือนเดิมแต่ใช้เป็นกะทิกล่องคงไป มีเวลาไปคั้นนะ เราก็ต้องเคี่ยวกะทิก่อนเนาะ เคี่ยวแตกมันได้ดีอะ ไก่มั่งลูกชิ้นมั่งเนาะว่านไป เราเคี่ยวพริกแกงให้ได้ที่เลย พอเคี่ยวพริกแกงหอมที่เราก็อุ้ย ผิดผิด ลูกชิ้นเราก็ใส่เลย ดูนี่ชิ้นปลาอย่างดีเลยนะครับ เราก็จะคนคนไป คือวางมือไม่ได้ทำแกงเขียวหวานเนี่ยเราต้อง เราต้องมือเท้าทีหน่อยนะ นี่กลับมาถึงก็ทำเลยนะเนี่ย เราก็ ได้ที่เราก็มองกะดูเราก็ใส่เลยฟัก ใส่เลยเราก็ใส่ไปเลย วับเข้าไป โอเคมีนะเด็กรุ่นใหม่บางทีเขาก็ทักมาถามลุงทำอีกนี่ให้ดูหน่อยสิทำไอ้นั่นให้ดูหน่อยสิเราบอกว่าทำไปแล้วลูก เอายังไม่ได้ดูอ่ะ เราก็มาทำให้ให้ดู บางทีเขาอยากดูของเราเนาะ
ไอ้ตัวตามนี้มันไอ้มี
ที่มะเขืออยู่นิดใส่ไปเลย แล้วก็จะเอาน้ำก้นครกใส่หน่อยแล้วก็น้ำเปล่าน้ำอะไรแล้วเราใส่ใส่เข้าไป ให้มันนิ่ม นี่เราก็จะเร่งไฟหน่อย เราใส่น้ำแล้วแล้วเราก็จะเร่งไฟ นี่เราก็รอเดือด รอให้ฟักนิ่มด้วย เหลือให้ดีแล้วค่อยปรุงทีหลัง พอรอมียุเนาะเรากินแล้วให้ผักนิ่มหน่อย พอเดือดได้ที่เราก็จะเริ่มปรุงแล้ว ปรุงแล้ว ก่อนน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ใครชอบเค็มไปทางไหนก็หวานไป แกงเขียวหวานเนาะก็ต้องหวานนำแต่อย่าหวานเยอะไม่ไม่ใช่หวานเลี่ยน หวานพอดีพอดี หวานพอกลมกล่อม ผงอะไรที่ว่าอร่อยก็ประเคนลงไป ใส่เข้าไป พอปรุงแล้วเราต้องคนนะฮะคนในทั่วไม่ใช่รอเรืออย่างเดียวเดี๋ยว ติดก้น ติดก้นติดตูดอะไรเนี่ย ไม่คนไม่ได้เลยแกงเขียวหวานเนี่ยรสชาติ บางทีนอนนอนก้นกระทะเนาะ มันรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไป จะเหม็นนะ เราก็เริ่มชิมเลยนี่ฟักเริ่มนิ่มแล้วเนี่ยฟักเริ่มนิ่มแล้ว เราก็ที่เหลือก็ใส่จริงๆก็ใส่ที่แรกก็ได้ อ่ะเป็นการเสร็จพิธี กินกันเพื่อน เราก็จะแบ่งใส่หม้ออย่างนี้ไว้ แบ่งไว้จะได้อุ่นง่าย